หมูสามชั้นทอดน้ำปลา ราดข้าวหนึ่งกล่อง ดีๆนะแก โอเคจ้า เดี๋ยวจัดให้นะ วันหยุดวันหยุดก็ไม่เคยได้หยุด พวกแกนี่นะ เริ่มเลย เอาหมูมา แล้วก็หยอดน้ำปลาไปหน่อยหนึ่งนะ หยอดน้ำปลาแล้วก็คลุก คลุก คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้แบบเขาดูดซึมน้ำปลาไปนะ แม่สุนีมาดูด้วยนะแม่สุนีน่ะ พอดีมีลูกค้าสั่งพอดี มาดูไว้ ลำบากฉันต้องมาทำหมูอีก หมูสามชั้น เดี๋ยวฉันจะต้องอันนี้ชั้นแรกนะ เดี๋ยวฉันจะเปิดสอนแล้วนะเธอ เปิดสอนเป็น เปิดเป็นคอร์สเนาะ คอร์สเรียนเนาะ ใครสนใจก็ ทักหลังบ้านมาได้นะ ฉันจะเปิดเป็นคอร์สสอนอันนี้สามชั้น เปิดเป็นคอร์สสอนเสร็จแล้วแกก็ เอาเนี่ย ไม้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ทำนั่นแหละไม้หาอะไรก็เอาเหอะ เอามามัดไว้ มัดไว้ สวยๆ มัดไว้แน่นๆหน่อยนะ แล้วก็ตัดส่วนที่เกินออก นะ เสร็จแล้วก็มาฝั่งนี้ แกก็มัด มัดเหมือนกัน แกก็มัดไว้แบบนี้ แล้วก็ตัดส่วนที่เกินออก ทำแบบนี้ เนี่ยเห็นไหม ทำแบบนี้ มัดสองฝั่งไว้ อันนี้ก็คือหนึ่ง สอง สามนะแก สามชั้น ฉันจะเปิดเป็นคอร์สไอ้นี่นะ บรรลัยโภชนา บรรลัยโภชนา ฉันเปิดเป็นคอร์สนะ ฉันไม่หวงสูตรเลยแก ฉันบอกแกหมดเลย ฉันบอกให้ ฉันจะบอกแกหมดทุกอย่างเลยเนาะ แกอยากรู้อะไรเนี่ย ฉันจะบอกสูตรแกเป๊ะๆเลยเหมือนที่ฉันทำเนี่ย จะบอกแกให้ครบหมดทุกอย่างเลย บางทีลูกค้าก็เรื่องมากไปเนอะ แกว่าไหม ฉันจะปวดหัวมากนะ ต้องมาทำอะไรแบบเนี้ย เวลาฉันก็น้อย ฉันจะต้องมานั่ง โอ้โห ร้อยหมูอะไรเนี่ย เนี่ยแล้วมันก็ยากเนี่ย แต่หมูนุ่มอยู่นะ แต่ว่ามันเสียบไม้ยากมากเลย เนี่ยฉันจะต้องมาผูกมามุดมามัดมาเมิดอะไรเนี่ย ให้มันได้เนี่ย อย่างที่แกสั่งนะหมูสามชั้นน่ะ เฮ้ย หัวจะปวดว่ะ ต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยวะ นี่มันเวลาหยุดเวลาพักฉันนะเนี่ย วันนี้วันหยุดฉันก็ต้องมานั่งทำออเดอร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย พวกแกจะมาหาเรื่องอะไรฉันนักหนานะ ทำให้ดูแล้วก็เอาไปทำตามกันด้วยนะ เดี๋ยววันไหนถ้าฉันเปิดสอนคอร์สจริงๆแล้วนะ ฉันคิดตังค์นะ ฉันจะบอกให้ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะทิ้งลิงก์เอาไว้ ให้ติดต่อกัน โอเคไหมเดี๋ยวฉันไปทำให้ครบก่อน ตอนนี้ได้แล้วนะหมูสามชั้น เนี่ย หนึ่ง สอง สาม ที่เหลือเนี่ยมันเสียบไม่ได้แล้ว แกเอาไปชั้นเดียวมั้งก็แล้วกัน ฉันจะเอาไปทอด แล้วพวกแกจะแกะกินยังไงนะ แกกินไปเลยนะ แกกินไปทั้งไม้นี่เลยนะ ทั้งตอกนี่เลย แกไม่ต้องแกะนะ แกให้ฉันทำหมูสามชั้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไปเอาไปทอด ตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วก็เปิดแก๊สให้ไฟร้อนๆหน่อยนะ ไม่ต้องให้มันร้อนมากนะ ให้มันร้อนแบบกลางๆ เออ ต้องให้ฉันสอนอะไรเยอะแยะวะเนี่ย แกมาเรียนกับฉันเลย เดี๋ยวแกมาเรียนกับฉันเลย เดี๋ยวฉันเปิดคอร์สแกมาเรียนเลยนะ พอน้ำมันร้อนแกก็ใส่ลงไปเลยหมูสามชั้นแกเนี่ย อ่ะเนี่ย อ่ะ หมูสามชั้น ใส่ลงไปเลย เออ ทอดไปเลย แล้วก็ต้องมานั่งทอดนานด้วยเนี่ยเพราะว่าหมูสามชั้นแกมันหนา กระเด็นไปหมดแล้ว กระเด็นที่เป่งเลย หน้าแหกหมดแล้วเนี่ยฉันจะคุ้มไหมเนี่ย หมูสามชั้นแกเนี่ย หนีไป โทนับต้องเข้าฉันแล้วนะโทนับเนี่ย แกต้องไปซื้อโทนับมาให้ฉันแล้วนะโทนับต้องเข้าแล้วนะ หมูทอดน้ำปลาของเจ๊คนเนี้ยหมูสามชั้นทอดน้ำปลาอะไรเนี่ยโทนับต้องเข้าแล้วนะ มาเสิร์ฟ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาราดข้าว หมูก็เค็มแล้วยังจะเอาน้ำปลาราดข้าวอีกเหรอวะ ใช่ปะวะ เออใช่แหละหมูก็เค็มพอแล้วเอาน้ำปลาไปราดข้าวอีกเอออ้าวหมูสามชั้นทอดน้ำปลาแก อืม จุกๆไปเลยแล้วกันแกก็ไปแกะกินเอาเองนะ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงกับพวกแกแล้วแกเอาหมูชั้นเดียวไปด้วยนะหมูชั้นเดียว สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่จะกดเอาไว้เป็นรายการโปรดได้นะแล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรอะบอกฉันเลยใต้คลิป ฉันจะเปิดคอร์สสอนวันนี้ก็เอาไปให้ลูกค้า enjoy ก่อนมันดูแห้งๆไปเนาะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาอะไรของแกวะ พวกแกนี่ทำฉันวุ่นวายไปหมดนะฉันว้าวุ่นไปหมดกับพวกแกแล้วนะเนี่ยไปไปเสิร์ฟบ๊ายบาย see you นะแก